คนไทยมีหนาว กามินเตรียมจ่อฟ้องคนคอมเมนต์ด่าข่าวแว่วมาว่า โดนเยอะมาก เอาเอาเอาใครโพสต์ใครเม้นใครทำอะไรไว้ก็เตรียมตัวเตรียมใจเตรียมเงินเอาไว้ให้ดีๆนะคะ เพราะว่าล่าสุดสาวกามินเตรียมตัวจ่อฟ้องเกรียนคีย์บอร์ดที่โพสต์ด่าหรือโพสต์ดูหมิ่นเธอค่ะ แถมล่าสุดกำลังติดต่อทนายดังของไทยให้ช่วยเหลืออยู่ค่ะ เหตุการณ์ทั้งหมดจะเป็นยังไงนะคะ เกมมี่จะมา recap ให้คุณผู้ชมได้รับทราบแน่นอนค่ะ กลายเป็นประเด็นร้อนอีกแล้วค่ะ ก็ต้องบอกได้เลยนะคะว่าอินฟลูเอนเซอร์สาวชาวเกาหลี กามินหรือจีกามิน อดีตคนรักของแน็กชาลีไตรรัตน์ไม่ขอทนอีกต่อไปค่ะ เตรียมดำเนินคดีเอาผิดกับผู้ที่ใช้สื่อโซเชียลมีเดียโจมตีเธอด้วยถ้อยคำรุนแรงและหมิ่นประมาท หลังจากที่เธอนะคะต้องเผชิญกับกระแสดราม่าอย่างหนักหน่วง ตามมาหลังจากการเลิกรากับแน็กชาลีค่ะ โดยได้มีการขุดคุยประวัติและพฤติกรรมในอดีตของเธอนะคะ เอามาวิพากษ์วิจารณ์อย่างดุเดือดเผ็ดร้อนเลยค่ะ ล่าสุดทางด้านของแม่เต๋าทีวีพูลนะคะ พิธีกรชื่อดังได้ออกมาเปิดเผยผ่าน Instagram ส่วนตัวค่ะว่า กูบอกแล้ว กามินเตรียมฟ้องคนที่ด่าตัวเธอ งานนี้เตรียมตังในกระเป๋าไว้ให้ดีๆนะคะ ได้ข่าวมาว่าฟ้องเยอะ แถมแม่เต๋าก็ได้อธิบายเพิ่มเติมไว้ในแคปชั่นอีกนะคะว่า ติดต่อทนายดังหลายคนในเมืองไทยให้เตรียมฟ้องหมดค่ะ ถึงแม้ว่ายังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการจากกามินหรือทีมทนายความ ถึงรายละเอียดการฟ้องร้องในครั้งนี้ แต่ข่าวนี้ก็สร้างความตื่นตัวตื่นตระหนกในสังคมออนไลน์ เกี่ยวกับการใช้คำพูดและการแสดงความคิดเห็นบนโลกอินเทอร์เน็ตเลยค่ะ เรียกว่าหนาวกันไปทั้งประเทศเลยค่ะตอนนี้ หนาวสั่นไหมล่ะคะเกรียนคีย์บอร์ดทั้งหลาย นิทานเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่านะคะ จะโพสต์จะอะไรก็หัดหักห้ามใจเอาไว้นิดหนึ่ง ไม่งั้นอาจจะต้องเสียเงินได้นะคะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของรู้ดี Recap แล้วค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆ หรือประเด็นเด็ดประเด็นร้อนแบบนี้ กดติดตามเพจทีวีพูลเอาไว้นะคะ เกมมี่ขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ